พรุ่งนี้นะคะเราก็จะผ่าตัดกันแล้ววันนี้เนี่ยเราก็เลยมานอนที่โรงพยาบาลเพื่อแบบว่าเตรียมความพร้อมนะคะ นี่นะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Kewalin's Style ก๊อฟเกวลินสไตล์นะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มาแนะนำการแต่งตัวหรือว่าเราไม่ได้มาแจกทริคนะคะต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าประสบการณ์การผ่าตัดกระเพาะนะคะ ที่เราได้ผ่าตัดไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะก๊อฟคิดว่านะคะหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้ข้อมูลใช่ไหมว่าการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยมันเป็นยังไงมันน่ากลัวหรือเปล่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ มันก่อนที่จะผ่าตัดหรือว่าหลังที่จะผ่าตัดอะไรเงี้ยเราต้องเตรียมตัวหรือว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์การผ่าตัดกระเพาะให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มกันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Kewalin's Style นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจนะคะ เกวลินสไตล์อ้วนและติดเที่ยวนะคะ ที่ Facebook กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะไปผ่าตัดกระเพาะเนี่ยทำไมเราถึงตัดสินใจไปผ่าตัดกระเพาะนะคะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อ้วนมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ แต่ว่าเหมือนกับว่าพอมันอ้วนขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือตอนนี้เนี่ยเราก็อ้วน มากที่สุดแล้วในน้ำหนัก เก้าสิบแปด กิโลกรัม แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เราอ้วนอ่ะเราก็ไม่มีเรื่องแบบเรื่องโรคอะไรอย่างเงี้ยความดันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังปกติ แต่ว่าเมื่อช่วงปีก่อนเนี่ยก็คือเราไปตรวจ ไปตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพบว่าเราเป็นความดันสูง ซึ่งเราก็พยายามที่จะลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เราก็ลดไม่ได้อะไรเงี้ย ความดันมันก็ไม่ลดลง เราก็เลยคิดว่าเออ ลองหาข้อมูลดูอะไรเงี้ยเกี่ยวเกี่ยวกับการผ่าตัดกระเพาะ เพราะว่า เออเพื่อนๆคนอ้วนหลายคนเนี่ยก็คือไปผ่าตัดกระเพาะกันมาแบบจาก โรงพยาบาลนี้บ้างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเออลองหาข้อมูลดูนะคะ เราก็เลยไปปรึกษาหมอว่าเออเราอ่ะอยากจะผ่าตัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถผ่าตัดวิธีไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะคะ ก็คือมีแบบสลีฟแล้วก็แบบบายพาสนะคะ ก็คือการผ่าตัดที่หมอเนี่ยเลือกให้เราคือการผ่าตัดแบบสลีฟก็คือเป็นการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยก็คือกระเพาะของเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เราจะผ่าออกไปเลยประมาณ เจ็ดสิบห้าหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ก็เลยจะทำให้กระเพาะเราเนี่ยเล็กลง เราก็เลยจะกินอาหารเนี่ยได้น้อยลง แล้วเราก็จะผอมลง ก็คือประมาณนี้ คือคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็คือการผ่าตัดแบบสลีฟที่เราผ่าตัด ก่อนผ่าตัดเนี่ยก็คือเราจะต้องไปตรวจสุขภาพ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เออ เหมือนแบบความดันเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราความดันสูง เราก็ต้องกินยาความดันเพื่อที่จะทำให้ความดันเนี่ยลดลงนะคะ ก่อนที่จะผ่าตัด แล้วหมอเนี่ยก็บอกให้เราเนี่ยพยายามที่จะลดน้ำหนักลงมานิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าการที่เราอ้วนเนี่ยเวลาที่จะผ่าตัดเหมือนพวก เอ่อ เครื่องในของเราข้างในอะไรเงี้ย มันจะ มันจะแบบใหญ่ใช่ไหม แล้วเหมือนแบบเวลาที่เราเป็นผ่าตัดแบบส่องกล้องเนี่ย มันจะทำให้การส่องกล้องเนี่ยไปได้ยาก ถ้าสมมติว่าเรามีความอ้วนเยอะอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลย เราก็เลยต้องอ่ะกินยาลดความดันเพื่อให้ความดันเป็นปกติ แล้วก็พยายามลดความอ้วนด้วยตัวเองส่วนหนึ่งก่อนผ่าตัดกระเพาะนะคะ มาถึงวันที่ผ่าตัดนะคะ ก็คือว่าก่อนที่เราจะผ่าตัดหนึ่งวันเนี่ย หมอก็จะให้เราเนี่ยมานอนที่โรงพยาบาลหนึ่งคืนเพื่อเตรียมความพร้อม ก็คือว่าในเคสของเราเนี่ยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยการผ่าตัดกระเพาะของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับเอ่อการพิจารณาของหมอว่าเออคนนี้เนี่ยหมอจะพิจารณายังไงผ่าตัดแบบไหน เราต้องไปนอนโรงพยาบาลก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมกี่วันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในส่วนของเราเนี่ยคือเรานอนก่อนผ่าตัดหนึ่งคืนเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็หลังจากเรานอนหนึ่งคืนใช่ไหม เราก็เริ่มผ่าตัด ก็คือเริ่มเข้าห้องผ่าตัดตอนเจ็ดโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง ก็คือว่าก่อนที่จะผ่าตัดคืนนั้นเนี่ยเขาก็จะให้คือวัน วันที่ก่อนจะผ่าตัดเลย เขาก็จะให้เรากินเป็นอาหารอ่อนๆ ก็คือทางโรงพยาบาลเนี่ยจะมีอาหารมาให้ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นน้ำซุปใส เพื่อเตรียมด้านในของเราเนี่ยให้พร้อมในการผ่าตัด ก็คือเราจะกินเป็นซุปใสค่ะ ที่ทางโรงพยาบาลจัดให้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วพอรุ่งเช้าเจ็ดโมงเขาก็พาเราไปที่ห้องผ่าตัดนะคะ เราจะพูดถึงความรู้สึกก่อนตอนที่เราอ่ะจะไปห้องผ่าตัด คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงว่าเราอ่ะกลัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเหมือนกับว่าเราอ่ะรู้สึกว่ายังไงอ่ะผ่าตัดมันเป็นการวางยาสลบแล้วก็เป็นการส่องกล้อง ซึ่งการผ่าตัดแบบส่องกล้องอะค่ะ มันจะเป็นการผ่าตัดที่เป็นแผลเล็ก ก็คืออยู่ประมาณเซน มันจะมีแบบแผลเล็กๆเซนหนึ่งแล้วก็สองเซนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีอยู่ประมาณสี่หรือห้าจุด แล้วก็ของของทางเราเนี่ยนะคะ เราผ่าตัดกับคลินิก แต่ว่าเราไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือของเราเนี่ยเขาจะมีการเหมือนเป็นการให้ยาชาทางทางเส้นน่ะ ทางเส้นเลือดเข้าไปอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็รู้สึกมั่นใจว่าการที่เราผ่าตัดในครั้งนี้เนี่ย การเจ็บปวดอะไรเงี้ยมันก็จะน้อยลงเพราะว่าทางคลินิกเนี่ยเขามีแบบเขามีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มีความแตกต่างจากโรงพยาบาลทั่วไปอะไรอย่างนี้แล้วเราก็อ่ะไปเข้าห้องผ่าตัดคือมันก็ไม่ได้กลัวว่าแบบเราจะผ่าแล้วเราจะไม่ฟื้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้กลัวอย่างนั้นแต่เราคิดเราแค่คิดว่าสมมติว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเงี้ยเราจะเจ็บมากหรือเปล่าเราแค่กลัวตรงนั้นเพราะว่ายังไงเราเราเชื่อมั่นใจในหมอที่เรารักษาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าห้องผ่าตัดไปใช้เวลาผ่าเนี่ยประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเพราะว่าเข้าไปเจ็ดโมงใช่ไหมแต่ว่าเริ่มผ่าจริงๆก็ไม่ใช่เจ็ดโมงเพราะว่าอาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรอย่างนี้ซึ่งเราออกจากห้องผ่าตัดเนี่ยมาประมาณสิบโมงหลังจากที่เราออกจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะเราก็ย้ายมาอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู คือเราเนี่ยอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งคืนก็คือเอ่อในระหว่างอยู่ห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยก็จะมีพยาบาลมาถามเราว่าเออเราต้องการยาแก้ปวดเพิ่มไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราเนี่ยไม่ไม่ต้องการเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้สึกปวดเลยก็คือในเคสของเราเนี่ยนะคะหมอของเราเนี่ยเขาจะมีแก้ปวดเนี่ยเพื่อที่จะเข้าผ่านเส้นเลือดของเราเนี่ยทีละนิดทีละนิดเนี่ยสามวันเต็มๆเลยทำให้เราเนี่ยไม่มีอาการปวดแผลหรือว่าไม่มีอาการที่จะแบบเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเขาก็จะปล่อยยาแก้ปวดผ่านเส้นเลือดของเราไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือจากที่ก่อนหน้านี้ที่เราผ่าตัดใช่ไหมคะเราก็ได้หาข้อมูลมาบ้างอะไรเงี้ยบางคนเนี่ยเขาก็จะมีอาการเช่นแบบอ้วกบ้างหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตัวของเราเองนะคะเราไม่มีอาการอ้วกเลยไม่มีอาการปวดแผลเลยมันอาจจะมีความแบบเหมือนแบบมันเหมือนมีลมแบบคลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยในท้องนิดนึงก็ตอนนั้นก็เข้าใจว่ายังไงเราเพิ่งผ่าตัดเนอะเหมือนหมายถึงว่ากระเพาะอาหารของเราเนี่ยก็ยังไม่ปกติการที่จะมีลมมันคลื่นๆนิดนึงเนี่ยมันก็มันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวอะไรเงี้ยค่ะก็คือเราของเรามีแค่ลมคลื่นๆนิดนึงเจ็บมีเจ็บไม่เจ็บปวดไม่ปวดอะไรเงี้ยค่ะก็คือนอนพักไปยาวๆแล้วก็ตรงช่วงขาของเราเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนคล้ายๆเครื่องนวดอะเหมือนแบบเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นเหมือนคล้ายๆเครื่องนวดที่มันแบบมันจะเป็นลูกคลื่นแบบดึ๊บดึ๊บดึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนร้อนๆอันเนี้ยพยาบาลบอกว่าใส่เพื่อให้เลือดของเราเนี่ยหมุนเวียนนะคะก็คือจะไม่เป็นผังผืดอะไรประมาณนั้นพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็จะพาเราเนี่ยออกจากห้อง ไอ ซี ยู เพื่อที่จะไปกลืนแร่แล้วก็ไปเอ็กซเรย์เพื่อหาว่ากระเพาะของเราเนี่ยค่ะมีรอยรั่วอะไรหรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็รู้สึกมั่นใจว่ากระเพาะเราอ่ะไม่รั่วแน่นอนคลินิกที่เราไปผ่าตัดเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นคลินิกที่เวลาผ่าเนี่ยจะไปผ่าที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วก็เขาเนี่ยมีเทคนิคก็คือ double lock ก็คือเป็นการเย็บสองชั้นแล้วเขาก็จะมีเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเป็นกาวอย่างเงี้ยทาให้เราอีกอย่างนี้อันนี้คือที่หมออธิบายเราก็เลยรู้สึกว่ากระเพาะของเราเนี่ยไม่รั่วแน่นอนแต่คือเราอ่ะไปกลืนแร่แล้วก็ไปเอ็กซเรย์เพื่อ recheck ว่าไม่รั่วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะแต่ ในเทียบกันเนี่ยระหว่างการหลังผ่าตัดเนี่ยกับระหว่างการกลืนแร่เนี่ยเรารู้สึกว่าการกลืนแร่แล้วก็การที่เราจะต้องไปนอนเอ็กซเรย์เนี่ยเราว่าการกลืนแร่และเอ็กซเรย์เนี่ยมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกลำบากมากกว่าที่เราจะเจ็บแผลอีกเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเพิ่งผ่าตัดใช่ไหมเราก็ต้องเข้าไปอยู่ในเป็นแบบเป็นบล็อกที่มันเป็นเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็ตัวใหญ่ใช่ป่ะนอนงี้อะไรอย่างเงี้ยแบบนอนปุ๊บอ่ะพอเสร็จเอียงซ้ายค่ะเอียงขวาค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งเราเป็นแผลเพิ่งผ่าตัดมันก็จะเลื่อนแบบเคลื่อนตัวยากนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็นะ แต่เราก็รู้สึกว่าเอออีกแป๊บนึงมันคงจะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าการกลืนแร่แล้วก็การเอ็กซเรย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความลำบากนิดนึงสำหรับเรานะมันอึดอัดด้วยแหละเพราะว่ามันอยู่ในแบบที่แคบๆใช่ไหมคะก็คือหลังจากที่เรากลืนแร่แล้วก็เอ็กซเรย์เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยไปอยู่ที่ห้องปกตินะคะตอนอยู่ห้องปกติเนี่ยเขาก็จะคือให้เราพักฟื้นเนี่ยประมาณ ตอนนั้นเราพักอยู่ประมาณสองคืนนะคะสามวันสองคืน ก็คือในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็จะมีอาหารมาให้เราก็คืออาทิตย์แรกเนี่ยเราก็จะรับประทานเป็นซุปใสหลังจากที่เรากลับมาอยู่ห้องปกตินะคะก็คือเราก็ยังจะมีสายปัสสาวะนะคะสายน้ำเกลือแล้วก็มีสายเดรนที่เป็นการระบายเลือดออกมาแล้วก็มีอีกสายหนึ่งก็คือสายที่ยาแก้ปวดที่หมอหมอได้เจาะเพิ่มให้นะคะ ก็คือตอนอยู่ห้องปกติเนี่ยก็ก็ไม่ง่วงแล้วก็ปกติอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีอาหารเหลวมาให้เรานะคะก็คือเป็นซุปนะคะเป็นพวกซุปมีซุปใสบ้างซุปข้นบ้างแล้วก็มีมื้อนึงนะคะจะบอกว่ามื้อนี้นี่แบบ เป็นอะไรที่กินกินยากกินไม่ได้เลยก็คืออกไก่ปั่นนะคะ คือปกติอะเราไม่ชอบกินไก่แบบไก่ที่มันเป็นเนื้อเนื้อชิ้นๆอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่านี่เป็นอกไก่ปั่นซึ่งกินไปคำสองคำหยุดกินเลยค่ะเพราะว่ากินไม่ไหวนะคะกินไม่ไหว แต่ว่าทางทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีจัดแบบว่ามีนมมาให้ด้วยมีแบบน้ำ น้ำเก๊กฮวยน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปกติเนี่ยก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ยเราเป็นคนที่ติดกินการกินโค้กมากก็คือกินแทนน้ำเปล่าใช่ไหมแต่ว่า หลังจากผ่าตัดเนี่ยเหมือนแบบว่า มันทำให้ความรู้สึกหิวของเราหรือว่าความอยากของเราเนี่ยมันลดลง ไปมากๆก็คือปกติเราต้องกินโค้กแทนน้ำเปล่าแต่ว่าอันนี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่กินก็ได้หรือว่าเราอยากจะกินอะไรที่มันแบบ อยากจะกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเรากินซุปก็ได้เราเราไม่ได้รู้สึกหิวเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ดี ก็คือพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยอีกสองคืนนะคะแล้วก็คืนที่สามแล้วก็วันที่สามเนี่ยเราก็กลับบ้านได้เท่ากับว่าเราเนี่ยพักอยู่ก่อนผ่าตัดหนึ่งคืนแล้วก็ อยู่ ไอ ซี ยู หนึ่งคืนแล้วก็อยู่ห้องธรรมดาสองคืนก็เท่ากับว่าอยู่ที่โรงพยาบาลห้าคืนค่ะ วันนี้เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ รอแม่มารับ แล้วก็หลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาลมานะคะ จริงๆแล้วเนี่ย สำหรับตัวเรานะ วันแรก วันแรกเราก็อาจจะแบบเหมือน เหมือนกับว่าแผลมันเย็บใช่ไหม เวลาที่เราเดินเนี่ย คือ หมอเนี่ยพยายามจะให้เราเดินตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้ว คือเดินไปเข้าห้องน้ำเอง เดินแบบค่อยๆเดินไปเข้าห้องน้ำ เดินไปวนๆรอบด้านนอกบ้างอะไรเงี้ย เพื่อเป็นการ เหมือนออกกำลังกาย เหมือนให้แบบระบบข้างในของเราเนี่ยมันเป็นปกติ แต่ในระหว่างช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะมีการผายลมนะคะ ก็คือ เหมือนกับว่า อยู่ดีๆมันก็แบบผายลมอะไรอย่างเงี้ย คือ แต่คือเราก็รู้ตัวนะว่าเออเราจะผายลม แต่ว่ามันเหมือนแบบระบบมันคงเริ่มกลับสู่ภาวะปกติ มันก็เลยต้องมีการปรับตัวนิดนึงอะไรอย่างงี้ พอกลับบ้านมาวันแรกเนี่ย เราก็ค่อยๆเดิน เพราะว่าเรายังรู้สึกว่าเหมือนแบบ ด้วยความที่เราก็ก็ต้องมีความระวังตัวนิดนึงในการเดินเนอะ เพราะว่าแผลมันก็ยังเย็บๆอยู่นะคะ ไหมที่เขาเย็บให้เราเนี่ยก็จะเป็นไหมละลาย แล้วเขาก็จะแปะเป็นพลาสเตอร์กันน้ำให้เรานะคะ คือจริงๆเนี่ยหมอบอกว่าสามารถอาบน้ำได้เลย แต่ว่าในอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์แรกเนี่ยเราก็เลยปลอดภัยไว้ก่อน โดยการแค่เอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวแทนการอาบน้ำนะคะ จะทำให้แผลเนี่ยไม่แบบไม่ชื้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามันชื้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนแผลทำแผลใหม่อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ ประมาณวันที่สองเนี่ยหลังจากกลับบ้านเนี่ยเราก็สามารถนั่งทำงานได้ปกติ คือนั่งทำงานทำคอมได้ปกติ ก็ ใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ ไม่ได้เหมือนว่าเราไปผ่าตัดใหญ่มาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าการกินอาหาร เพราะว่าเราต้องกินอาหารเนี่ยตามที่หมอแนะนำ ก็คืออาทิตย์แรกเนี่ยเป็นกินเป็นซุปใสนะคะ สมมติว่าเรากิน คือด้วยความที่แบบเออเราก็อยู่โรงพยาบาลมาหลายวันใช่ไหม เราก็กินแบบซุปมักกะโรนีอะ แต่ว่าเอาเส้นออกกินน้ำ น้ำซุปอะไรอย่างเงี้ย แต่คือมันก็โอเคอยู่ มันอยู่ได้ มันไม่ได้แบบทรมานแบบ ทรมานมากอะไรเงี้ย ก็คืออยู่ได้ค่ะ แล้วก็อาทิตย์ที่สองก็จะเริ่มเป็นซุปข้น แล้วก็อาทิตย์ที่สามก็เริ่มเป็นกินพวกแบบปลานึ่งบ้างได้อะไรเงี้ย และอาทิตย์ที่สี่เนี่ยก็กินอาหารได้เป็นปกตินะคะ แต่ว่าการกินอาหารที่เป็นปกติแล้วเนี่ยนะ คือหลังจากที่พออาทิตย์ที่สี่ อาทิตย์ที่ห้าเนี่ยเราก็เริ่มสามารถ จริงๆเราขับรถได้ตั้งแต่อาทิตย์ อาทิตย์ต้นๆเลยละค่ะ คือเราก็ขับรถได้แล้วแหละ แต่ว่าหมายถึงว่าเที่ยวแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เราก็สามารถเดินทางได้ ขึ้นเครื่องบินได้ ไปนู่นไปนี่ได้เป็นปกติ แต่ว่าต้องระวังเรื่องการกินนิดนึง เพราะว่า ในช่วงแรกๆใช่ไหมคะ คือเราอะเหมือนเราต้องเคี้ยวให้มันมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย แล้วเหมือนกินไปสักสองคำ สามคำ คราวนี้อิ่มแล้ว ซึ่งปกติกินหมดจาน แต่ว่านี่กินแค่สองคำหรือว่าสามคำเนี่ยก็อิ่ม แต่ว่าถ้าสมมติว่าเคี้ยวไม่ดีมันก็จะรู้สึกจุก แต่ว่าเหมือนกับว่าคือฟังจากบางคนมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากินแล้วมันจะอ้วก แต่ของเราเนี่ยไม่อ้วกนะคะ ไม่มีอาการอ้วกเลยเวลาที่เรากินอาหาร เหมือนแบบกินเราก็จะรู้ตัวเองว่าเออกินเท่านี้เนี่ยมันอิ่มแล้วนะ มันพอแล้ว ถ้าสมมติว่ากินมากกว่านี้มันจะล้น อันเนี้ยเราก็สามารถรู้ตัวเองได้ว่าเรากินได้เท่านี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็พูดถึงมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยสำหรับการผ่าตัดกระเพาะนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้ใช่ไหม เพราะว่ามีทั้งแบบส่งข้อความมาคอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากจะทราบค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดกระเพาะนะคะ สำหรับคลินิกที่เราเนี่ยไปผ่าตัดกระเพาะก็คือ Rattinan Clinic นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนห้าหมื่น ก็คือแต่ละคนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคุณหมอนะคะ ว่าเราจะต้องผ่าตัดแบบไหนยังไงก็สามารถเข้าไปปรึกษาได้ที่ Rattinan Clinic ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ที่ก๊อฟผ่าตัดกระเพาะมานะคะ ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักลดลงไป สิบ กิโลกรัมแล้ว ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย เก้าสิบแปด กิโลกรัม ตอนนี้น้ำหนัก แปดสิบแปด กิโลกรัมนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจการผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่ยังสามารถที่จะเอ่อออกกำลังกายลดเองได้ก็ออกออกกำลังกายลดความอ้วนด้วยตัวเองได้ หรือว่าใครที่ต้องการทางเลือกอย่างเช่นการผ่าตัดกระเพาะนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้ แล้วก็ยินดีที่จะแนะนำนะคะ แต่ว่าการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยนะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผ่าตัดเสร็จแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ดูแลตัวเองเลย หลังจากการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะอ้วนขึ้นมาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าเราต้องกินโปรตีนให้ให้พอกับร่างกายของเรา เพราะว่าถ้าเรากินโปรตีนไม่พอเนี่ยผมเราของเราเนี่ยก็จะร่วง อย่างเช่นของก๊อฟเนี่ยก๊อฟก็ไปพบคุณหมอมาแล้วหลังจากผ่าตัดหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ คุณหมอเนี่ยก็บอกว่าให้เราเนี่ยกินโปรตีนวันหนึ่งกี่กรัม เพื่อให้เราจะได้รับโปรตีนเพียงพอนะคะ ต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ก็คือผมร่วงนะคะ ซึ่งเราเนี่ยเดือนแรกเรายังไม่รู้ว่าผมเราจะร่วงหรือเปล่านะคะ แต่คือผมเรามันก็บางๆอยู่แล้วนะ แต่เราก็พยายามที่จะกินโปรตีนให้มันครบนะคะ ก็ยังไงนะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หรือว่าใครอยากจะสอบถามอะไรนะคะ ก็ยังไงบอกมาได้เลย พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะมาอัปเดตกันว่า เดือนเดือนต่อไปนะคะ น้ำหนักของเราเนี่ยจะลดลงไปอีกเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญนะคะ หลังจากการผ่าตัดกระเพาะ นอกจากการควบคุมอาหารแล้วเนี่ย เราจะต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ โดยการเดิน ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินแล้ว เราจะได้มารู้กันว่าในเดือนต่อๆไปเนี่ย เราจะลดน้ำหนักได้เท่าไหร่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะต้องไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ